การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับ คนเกิดปีวอกหรือคนเกิดปีลิงนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตานักษัตรคนเกิดปีวอกกันในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ครับ ว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของคนเกิดปีวอกครับ 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีวอกนั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องพึ่งพาตนเองให้มากนะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ดูจะไม่ราบรื่นนักนะครับ ดูจะเรียกได้ว่าต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างในเรื่องงานนะครับ การทำงานการทำสิ่งต่างๆนั้น ดูเหมือนว่ามีเกณฑ์จะติดติดขัดขัดนะครับทำอะไรก็ดูจะไม่ราบรื่น ดูจะไม่นะครับประสบความสำเร็จได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ คนเกิดปีวอกเรียกได้ว่าในเรื่องของดวงการงานนั้น จะมาพร้อมกับปัญหาครับปัญหาต่างๆที่คนเกิดปีวอกจะต้องฝ่าฟันต้องเอาชนะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นั่นเองไพ่หนึ่งดาบเนี่ยพูดถึงชัยชนะที่เราสามารถจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แต่ก็เรียกได้ว่าจะหนักหนาจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ ต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความพยายาม และที่สำคัญในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกนั้นจะต้องพึ่งพา ตัวเองให้มาก อย่าหวังพึ่งพาคนอื่นในเรื่องงานนะครับ ในดวงชะตาการงานต้องบอกว่าคนเกิดปีวอกเนี่ยไพ่10คทาเองก็จะพูดถึงเรื่องของการที่มีเกณฑ์ทำงานหนัก มีเกณฑ์เจอภาระที่เหนื่อย มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องที่จะต้องแบกรับเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องงานนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ คนเกิดปีวอกบางคนจะต้องทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ต้องรับผิดชอบงานเยอะหรือว่าโดนในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่หนักเกินตัวเกินพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่คนเกิดปีวอกจะต้องระวังควบคู่กันไปด้วยนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการงานต้องบอกว่าคนเกิดปีวอกมีเกณฑ์ที่จะก้าวข้ามผ่านหรือเอาชนะปัญหาต่างๆไปได้ และที่สำคัญในครั้งนี้จะเป็นการทดสอบศักยภาพความสามารถของตัวคนเกิดปีวอกเองด้วยนะครับ ว่าจะมีศักยภาพมีความสามารถมากน้อยเพียงใด ปกติแล้วไพ่1ดาบเนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการที่เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหา หรือว่าเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการชนะที่ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องออกแรง ต้องพยายาม ต้องพึ่งพาตัวเองให้มากนั่นเองครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกครับ 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกนั้น ดูจะไม่สดใสสักเท่าไหร่นะครับไพ่ The Hangman ครับจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดปีวอกนั้น มีเกณฑ์จะต้องเสียทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินใกล้ตัวของใช้ใกล้ตัวหรือของใช้ในบ้าน ก็ต้องระวังให้จงหนักนะครับ มีเกณฑ์จะเสียหายหรือสูญหายได้ในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นจะ ต้องระวังให้ดี ระวังจะต้องเสียเงินเสียทองนะครับไปกับทรัพย์สินหรือว่าของมีค่าต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของการเงินของคนเกิดปีวอกเองในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ยังคงดูไม่ดีนักนะครับ มีเกณฑ์ที่การเงินจะติดขัดได้ ให้ระวังใช้เงินเกินตัวนะครับ หรือว่าใช้เงินมากจนเกินพอดี หรือว่าเจอกับรายจ่ายที่มาแบบกระทันหัน ไม่ให้คนเกิดปีวอกได้ทันตั้งตัวอันนี้ต้องระวังให้ดีครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้เสี่ยงโชคนะครับถ้าได้ไพ่เดอะแฮงแมนขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ขอให้ดูให้พอเหมาะพอสมแล้วก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะกันนะครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกครับต้องบอกว่า 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้คนเกิดปีวอกจะต้องระวัง 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกคือให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งที่มาจากความไม่เข้าใจกันที่จะเกิดขึ้นได้ระหว่างคุณและคนรักนะครับและเรื่องที่2คือให้ระวังการที่ญาติของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่เป็นสุภาพสตรีจะเข้ามามีบทบาทหรือว่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องบางเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ก็ได้เป็นพี่สาวเป็นน้องสาวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับที่จะเข้ามานะครับวุ่นวายกับเรื่องบางเรื่องนะครับเรียกได้ว่าก็อาจจะทำให้คุณปวดหัวได้หรือว่าทำให้คุณนั้นต้องมีปัญหากับคนรักของคุณก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับในดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีวอกต้องบอกว่าไพ่บทสรุปคือไพ่เดทนะครับจะพูดถึงการเริ่มต้นบางอย่างและจุดจบของบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับบางคู่ที่จะไปต่อกันไม่ได้นะครับใครที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะครับหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของบางคู่ที่เรียกได้ว่าเดินมาแล้วถึงจุดจุดหนึ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ว่าได้นะครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกในช่วง 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้อง เอาใจช่วยคนเกิดปีวอกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนโสดครับยังไม่มีเกณฑ์จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคงยังจะต้องรอคอยต่อไปก่อนครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้นักษัตรคนเกิดปีวอกท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวของตัวคุณนะครับทำนายดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงชะตาของคุณกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID อาจารย์ปอนะครับตาม ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับที่ LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงคงต้องลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปด้วยครับเอาละครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ